สปอร์ตเร็วแรงหรูหราต้องคันนี้ค่ะ Mercedes-Benz สวัสดีค่ะ Benz BKK บางนาและนิสายินดีมอบบริการ คุณลูกค้าต้องการรับบริการด้านไหนดีคะ
กำลังมองหารถทรงสปอร์ตหรูหราเร็วแรงทันสมัยสักคันค่ะ
ค่ะ เออ
ขับแล้วต้องดูแกรมแต่ที่สำคัญก็ยังอยากได้เป็นรถที่ใช้ขับในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ ถึงแม้รถจะทรงสปอร์ตแต่ก็ยังดูเรียบร้อยนิดๆอะ
ไม่ว่าจะหรูหราทรงสปอร์ต เร็วแรงสายซิ่ง จะแบบไหนที่ Benz BKK บางนา มีแนะนำค่ะ ต้องนี่เลยค่ะ Mercedes-Benz E สองร้อย Coupe AMG Dynamic ราคา สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท เราไม่ขาย รับส่วนลดพิเศษ เก้าแสน บาท เหลือเพียง สามล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ทรงสปอร์ตหรูหรา กับดีไซน์ สอง ประตูคูเป้ สวยสง่างามทั้งภายนอกและภายใน เร็วแรง ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร พร้อมตอบสนองทุกอัตราเร่ง ทันสมัยกับระบบมัลติมีเดีย เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ที่สามารถเรียนรู้ และจดจำพฤติกรรมการขับขี่ รวมไปถึงระบบสั่งงานด้วยเสียง ที่จะช่วยสร้างความเชื่อมโยง ระหว่างคุณกับรถได้อย่างไร้ขอบเขต หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถรับชมคันจริงได้ที่โชว์รูม Benz BKK บางนานะคะ
อืม งั้นคันนี้แหละ E สองร้อย Coupe AMG Dynamic ตอบโจทย์ทุกความต้องการ